Play friends.
นิทานก่อนนอนเรื่อง หมาป่ากับลูกแกะ หมาป่าได้รับบาดเจ็บจากการไล่ล่าของนายพราน มันจึงนอนพักรักษาแผลอยู่ใต้ร่มไม้ และไม่สามารถออกไปหาอาหารเองได้ ขณะนั้นมีลูกแกะตัวหนึ่งเดินผ่านมา หมาป่าจึงเอ่ยทักทายลูกแกะด้วยน้ำเสียงเศร้าๆ สวัสดีเจ้าแกะน้อย ข้าบาดเจ็บจนเดินไม่ไหว และข้าก็กระหายน้ำเหลือเกิน เจ้าช่วยเมตตาหาน้ำให้ข้าดื่มสักหน่อยได้ไหม ลูกแกะจึงตอบกลับไปว่า แล้วท่านต้องการอาหารด้วยไหมล่ะ หมาป่าจึงตอบกลับด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ห์ว่า น้ำเท่านั้นล่ะที่ข้าต้องการ เพราะอาหารข้ามีอยู่แล้ว ลูกแกะได้ยินเช่นนั้น จึงหัวเราะแล้วตอบกลับไปว่า <laughs> ข้ารู้ว่าทำไมท่านถึงไม่ต้องการอาหาร เพราะทันทีที่ข้านำน้ำไปให้ท่าน ท่านก็จะกินข้าเป็นอาหารยังไงล่ะ <laughs> เมื่อพูดจบ ลูกแกะก็ค่อยๆเดินห่างออกไป จนลับสายตา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การรับใช้คนชั่วจะนำภัยมาสู่ตนเอง